สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่ติดตามทุกท่านนะครับ กริดไฮอินเวอร์เตอร์ หนึ่งพันสองร้อย วี เอ ตัวนี้เป็นของลูกค้าจากจังหวัดสิงห์บุรี ลูกค้าเพิ่งส่งมาซ่อมไม่กี่วันนี้เองนะครับ ด้วยอาการ Error ไม่ run ติด Error ศูนย์สาม ก็มีปัญหาในส่วนของวงจรตรวจเช็คแรงดันไฟ ดี ซี Input นะครับ วงจรตรวจเช็คแรงดันไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ผิดพลาดนะฮะ ก็เลยเกิดการ Error ศูนย์สาม แล้วก็ตัวเครื่องมีอาการไม่ run ก็ได้ทำการ ซ่อมและส่งกลับไปให้ลูกค้าได้ใช้งาน น่าจะแค่วันเดียวนะครับ น่าจะใช้ได้แค่วันเดียว ตัวเครื่องก็มีอาการ Error ไม่ run อีกนะครับ แต่อาการ Error ในครั้งนี้นะฮะ ติด Error ศูนย์หนึ่ง นะครับ Error ศูนย์หนึ่ง ก็จะมีปัญหาในส่วนของทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ครั้งแรกที่ส่งมาซ่อม Error ศูนย์สาม มีปัญหาทางฝั่ง ดี ซี นะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้ได้แค่เพียงน่าจะวันเดียว น่าจะน่าจะวันหรือสองวันนะประมาณนี้เนี่ย นะครับ เครื่องก็มีอาการ Error ศูนย์หนึ่ง ก็มีปัญหาอยู่ทางฝั่ง เอ ซี นะครับ ผมลองให้ลูกค้าตรวจเช็คฟิวส์เนาะ ลูกค้าก็ตรวจเช็คแล้วเพราะว่าฟิวส์ขาด ก็ได้ลองเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ก็ จ่ายไฟเข้าไปฟิวส์ก็ขาดอีก เพราะว่ามันมีการช็อตอยู่ ทางฝั่ง เอ ซี MOSFET มีการช็อตอยู่เนาะ อ่า อย่างเนี้ยตอนเนี้ยลูกค้าก็เปลี่ยนฟิวส์ตัวใหม่ใส่เข้ามาเนาะ ผมจะลองจ่ายไฟให้ดูเนาะ อ่า จ่ายไฟเข้าไป เมื่อจ่ายไฟเข้าไปนะครับ เพื่อนๆสังเกตว่า เห็นไหมครับ หลอดไฟ overload ติดสว่างโล่เลยนะฮะ ก็ตัวเครื่องมีการช็อตอยู่นะครับ เลยทำให้หลอดไฟ overload ติด แบบนี้ถ้าเราจ่ายไฟเข้าไปตรงๆนะครับ ก็ฟิวส์ก็จะขาดอีก ไม่ฟิวส์ขาดอย่างเดียวด้วย ก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยได้รับความเสียหายมากขึ้นด้วยนะครับ ในกรณีที่ฟิวส์ตรงนี้ขาด อ่า ถ้าเรา ไม่มีความรู้ความชำนาญในการตรวจซ่อมเนี่ย อย่าเปลี่ยนฟิวส์โดยเด็ดขาดนะครับ อย่าเปลี่ยนฟิวส์ เองนะครับ อย่าเปลี่ยนฟิวส์และจ่ายไฟเข้าไปโดยเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเครื่องเสียหายมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเครื่องมันช็อตอยู่ เราเปลี่ยนฟิวส์แล้วจ่ายไฟเข้าไปมันก็ช็อตอีกนะครับ ก็อาการ Error ศูนย์หนึ่ง นะฮะ มี MOSFET ทางฝั่ง เอ ซี ช็อต ก็เดี๋ยวมาแกะ ซ่อมกันเลยนะฮะ ครั้งก่อนที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ตัวเครื่องจะมีปัญหาอยู่ในในส่วนนี้ในจุดนี้เนาะในวงจรตรวจสอบแรงดันไฟ ดี ซี นะครับ มีตัวต้านทาน ตัวหนึ่งที่ มันค่ามันลดนะครับ ค่าค่ามันต่ำค่ามันลดต่ำลง เลยทำให้ วงจรตรวจสอบแรงดันไฟ ดี ซี ทำงานผิดพลาดนะครับ ก็เลยทำให้เครื่องไม่รันติด Error ศูนย์สาม เนาะ แต่ครั้งนี้นะครับ มี MOSFET ช็อตนะฮะ ทางฝั่ง เอ ซี ตรงจุดนี้นะครับนี่ MOSFET อ่าก็เลยทำให้ฟิวส์ขาดตัวเครื่องมีอาการ Error ไม่รันติด Error ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ไม่มองไม่เห็นไฟ เอ ซี เนาะก็เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบเครื่อง อ่ะครับ ตอนนี้ผมได้จัดการเปลี่ยน MOSFET ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในตัวเครื่องเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่า ผมก็เลย สงสัยว่าเอ๊ะมันมี ตัวอะไรเข้าไปช็อตอยู่หรือเปล่า ถึงมีกลิ่นเหม็นเน่า ผมก็เลยลองส่องดูใต้ปริ้นนะครับ อ่า ปรากฏว่า อ่า นี่นะครับ ต้นเหตุที่ทำให้เครื่องช็อตเห็นไหมฮะ จิ้งจก จิ้งจกเข้าไปช็อตอยู่ตายอยู่หนึ่งตัวนะครับ เริ่มเน่าแล้ว อ่า น่าจะช็อตเมื่อ อ่า เมื่อ เมื่อ สองวันนี่แหละที่ลูกค้าแจ้งว่าตัวเครื่องมีอาการ error ไม่ run นะครับ เดี๋ยวออกไปฝั่งนู้น อ่ะ นี่นะครับ เริ่มส่งกลิ่นเหม็นแล้ว นี่แหละครับ เป็นต้นเหตุที่ทำให้ MOSFET อ่า MOSFET ช็อตแล้วก็ฟิวส์ขาด เครื่องมีอาการ Error ศูนย์หนึ่ง Error ไม่ run เนาะ อ่า ต้นเหตุก็คือจิ้งจกเข้าไปช็อตนะครับ เข้าไปช็อตอยู่ด้านใต้ ตรงบริเวณใกล้ๆ MOSFET ตัวที่ช็อตนี่เนาะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดอีกนะนะครับ ลูกค้าต้องระวังด้วย เพราะว่ามันเข้าได้จิ้งจกมันเข้าได้ตามตามช่องพวกนี้นะครับ ช่องพัดลมช่องพวกนี้มันเข้าได้ ก็เดี๋ยวมันอาจจะเข้าไปช็อตอีกก็ได้ นะครับ ต้องระวังเป็นพิเศษเลย นะฮะ ก็ตัวเครื่อง กริดไทยอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ส่งมาซ่อมด้วยอาการนี้กันเยอะนะครับจิ้งจกเข้าไปช็อตเนาะ ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังหาวิธีป้องกันนะครับ อ่าโอเค ตอนนี้ผมเปลี่ยน MOSFET เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองวัดสัญญาณดูก่อนว่า สัญญาณที่ MOSFET ปกติหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวค่อยทดลอง run อ่ะครับก็จ่ายไฟ เอ ซี เข้าเครื่องนะครับ ตัวเครื่องไม่ช็อตแล้วนะครับ วัดสัญญาณที่ มอสเฟต ทั้งสี่ตัว อ่า สัญญาณที่ได้ก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ปกติทั้งสี่ตัวแล้ว ก็ เดี๋ยวทดสอบรันเบื้องต้นดูนะครับ จ่ายไฟ ดี ซี ที่ สี่สิบสอง โวลต์ ลิมิตกระแสไว้ที่ สาม แอมป์ อ่ะตัวเครื่อง ไฟรันขึ้นเลยอ่ะ อ่าเดี๋ยวนะ เครื่องนี้ลูกค้าเขาตั้งกันย้อนไว้เดี๋ยวผมต้องใส่ ซี ที ไม่งั้นเครื่องจะไม่มีการผลิตไฟเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมผมใส่ ซี ที ก่อน อ่าครับพอดีว่าครั้งนี้ลูกค้าเขามีจอ อ่าส่งมาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะทำการ reset ซี ที เนาะเพื่อให้เครื่องรันได้จะได้ไม่ต้องเอา ซี ที มาเสียบ นะครับเพราะว่า ซี ที ที่ผมมีอยู่มันก็ไม่ตรงรุ่นเสียบแล้วกำลังวัตต์มันก็ได้ไม่เต็มที่เนาะมัน ซี ที ไม่ตรงรุ่น นะครับเดี๋ยวผมจะกด reset ซี ที แล้วเดี๋ยวลูกค้าไปตั้งเอาใหม่เนาะ อ่ะ ก็จิ้มเข้าไปที่ช่อง ซี ที ตรงนี้เนาะจิ้มค้างไว้เดี๋ยวมันจะทำการ reset ซี ที อ่ะพอพอจิ้มแล้วไฟสีเขียวสีแดงติดพร้อมกัน นะครับ อ่าตัวเครื่องก็จะมีการ ผลิตไฟออกมานะครับตอนนี้เริ่มรันแล้ว อ่าพัดลมลูกค้าก็หมุนตัวเดียวนะ เอเป็นไรเนาะ ซ็อกเก็ตน่าจะไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูก่อนนะ อ๋อสายเสียบน่าจะไม่ค่อยดีอ่ะตอนนี้หมุนแล้ว เดี๋ยวผมแก้ไขให้เนาะในส่วนพัดลมเหมือนว่าไอ้ช็อกเก็ตเสียบมันน่าจะเป็นขี้เกลือ อ่าตอนนี้เครื่องโอเค run แล้วนะครับ ผลิตไฟออกมา ก็ ตอนนี้ผม limit กระแสไว้ที่สามแอมป์ก็จะได้อยู่ราวๆหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ อ่าราวๆนี้เนาะ แล้วผมเพิ่มกระแสขึ้นไปอีก อ่าตอนนี้เพิ่มกระแสไปที่สิบแปดแอมป์ อ่าตัวเครื่องก็จะผลิตไฟสูงขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวผมปิดผมปิดแล้วเปิดใหม่ดีกว่ามันจะได้เร็ว นะครับปิดแล้วเปิดใหม่มันจะรันขึ้นไปเร็วหน่อยนึง อ่าเริ่มรันแล้วแต่ดูใหม่นะครับ นะราวๆสัก ห้าร้อยเก้าสิบถึงหกร้อย อ่า อยู่ที่ หกร้อยสี่ วัตต์นะครับ สูงสุดก็โอเค ตัวเครื่องทำงานได้ปกติแล้วนะครับ อ่า แต่พัดลมซ็อกเก็ตเดี๋ยวผมแก้ไขให้นะ มันเมื่อกี้มันไม่หมุนเนาะ ตอนนี้หมุนแล้ว แต่เมื่อกี้มันไม่หมุน แสดงว่าช็อกเก็ตมันน่าจะหลวม หรือว่าน่าจะเป็นขี้เกลืออยู่นะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่อง รันทำงานได้ปกติ ผลิตไฟออกมาราวหกร้อยวัตต์ปกตินะครับ ก็ Grid Tie Inverter ของลูกค้าเนาะ อ่า ซ่อมไปน่าจะได้วันเดียวนะครับ ซ่อมไปด้วยอาการ Error ไม่รันติด Error ศูนย์สาม นะฮะ มีปัญหาในส่วนของ อ่า ชุดตรวจสอบแรงดันไฟ ดี ซี Input นะครับ ก็ซ่อมไปลูกค้าใช้งานได้วันเดียว ก็มีอาการ Error อ่า ศูนย์หนึ่ง นะฮะ Error ศูนย์หนึ่ง ไฟ เอ ซี ไม่เข้า นะครับ ก็ สาเหตุมาจาก MOSFET ช็อตทางฝั่ง เอ ซี ช็อต แล้วก็ฟิวส์ขาด นะครับ ต้นเหตุเนาะก็ มันมีจิ้งจกเข้าไปช็อตอยู่ใต้บอร์ดนะฮะ จิ้งจกเข้าไปช็อต เข้าไปทำให้ MOSFET ช็อต แล้วก็ฟิวส์ขาด อันนี้ต้นเหตุเนาะคือจิ้งจกเข้า นะครับ ทีนี้ อา อาการที่ซ่อมไปครั้งที่แล้วกับอาการที่ซ่อมครั้งเนี้ยนะครับ มันคนละจุดกัน อ่า มันคนละจุดกันเนาะ จริงๆแล้วลูกค้าส่งมาซ่อมจะต้องมีค่าใช้จ่าย ในการซ่อมในครั้งนี้ด้วยนะครับ อ่า จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมในครั้งนี้ด้วย แต่ อ่า ด้วย ด้วย ด้วยความที่ว่าลูกค้าเพิ่งส่งมาซ่อม อ่า เพิ่งส่งมาซ่อมกับผมไปนะครับ ผมก็เลยครั้งนี้ผมจะซ่อมให้ลูกค้าฟรีนะ โดยไม่มีค่าแรงไม่มีค่าอะไร แต่ว่า <coughs> ก็จะมีค่าส่งกลับ หนึ่งร้อย บาท นะครับ มีค่าส่งกลับ หนึ่งร้อย บาท ไม่มีค่าแรง แล้วก็ไม่มีค่าอะไร คือทำให้ฟรีนะครับ ไม่ได้เคลมนะ เพราะว่ามันไม่ได้เสียจุดเดิมนะครับ ถ้าเสียจุดเดิมก็จะเป็นการเคลมไป โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ว่าครั้งเนี้ย ไม่ได้เสียจุดเดิมนะครับ เสียอีกจุดหนึ่ง แต่ผมซ่อมให้ฟรีนะฮะ ด้วยความที่ว่าผมเห็นใจลูกค้าที่ว่าลูกค้าเพิ่งซ่อมไป ใช้งานได้แค่วันเดียวนะครับ ถึงแม้ว่า <coughs> มันจะเสีย คนละจุดกันก็ตามนะฮะ ก็ซ่อมให้ลูกค้าฟรีเนาะครั้งนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องกลับมาใช้งานได้แล้วนะฮะ เหลือพัดลมเดี๋ยวผมตรวจเช็คให้ว่า อ่า เมื่อกี้มัน มันไม่หมุนต้องขยับช็อกเก็ตพัดลมเนาะถึงมันจะหมุน นะครับ ตัวหนึ่งก็เดี๋ยวผมตรวจเช็คให้ ตัวเครื่องตอนนี้ใช้งานได้ปกติ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ